สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหนังสยองขวัญทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามให้ช่องหนังสยองของลุงหมีด้วยนะครับ คำเตือน หนังเรื่องนี้อาจทำให้คุณจิตตก หรือปลงชีวิตโดยไม่รู้ตัว ผลงานการเขียนบทและกำกับของผู้กำกับหญิงเอมี่ ไซเมต ที่สร้างปรากฏการณ์กลัวตายระบาดกวาดเสียงนักวิจารณ์ชั้นนำทั่วอเมริกา และได้นักแสดงนำสาวอย่างเคทลินชาย รับบทเป็นเอมี่ หลังจากที่เธอออกเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ เธอเกิดภาวะหลอนประสาท และเชื่อว่าตัวเองกำลังจะตายในวันรุ่งขึ้น เธอได้เล่าเรื่องนี้ให้คนรอบข้างฟัง และความกลัวนั้นได้แพร่พันธุ์ออกไปไม่ต่างจากเชื้อโรค ส่งผลให้เกิดอุปทานหมู่ และเชื่อว่าตัวเองกำลังจะตายในวันรุ่งขึ้นเช่นเดียวกัน พวกเขากำลังจะตายในวันรุ่งขึ้นจริงหรือไม่ หรือนี่เป็นเพียงจินตนาการที่เกิดจากภาวะหลอนประสาทเท่านั้น ขอเชิญร่วมกันหาคำตอบได้ใน shediestomorrow แพร่พันธุ์วันตาย ภาพยนตร์จิตวิทยาระทึกขวัญที่นักวิจารณ์ยกย่องให้เป็นงานร่วมสมัย ที่ทำนายภาวะกลัวตายของคนยุคโควิดได้อย่างน่าขนลุกขนพอง พบกันที่โรงภาพยนตร์ 5 พฤศจิกายนนี้ ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น